วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวกับสำนักข่าวต่างประเทศว่า หากนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีพ้นโทษก็จะให้มีบทบาทในรัฐบาลนี้ โดยอาจจะดำรงตำแหน่งประธานที่ปรึกษานายก ซึ่งเป็นตำแหน่งใหม่ในรัฐบาลชุดนี้ว่า เป็นความเห็นของนายกรัฐมนตรีที่อยากได้ประสบการณ์ความรู้ความสามารถของนายทักษิณก็ต้องไปดูว่ามีข้อติดขัดอะไรทางกฎหมาย ซึ่งยังไม่ทราบว่าจะมีปัญหาตรงนี้อย่างไร ซึ่งตนคิดว่าหากพ้นทุกอย่างแล้ว การให้ข้อคิดข้อแนะนำเป็นบทบาทที่นายทักษิณทำได้ และท่านก็พูดเสมอว่ากลับมาคราวนี้ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อย ท่านก็จะอยู่กับครอบครัว ส่วนเรื่องของประเทศชาติไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม ถ้าสามารถช่วยได้ก็ยินดี และตนคิดว่าเป็นไปได้ ถ้าเป้าหมายอยู่ที่ประเทศชาติดีขึ้น และการบริหารราชการแผ่นดินของนายทักษิณมีประสบการณ์ สามารถบริหารมา หก ปีต่อเนื่อง ตนคิดว่าเป็นเรื่องที่ดี ถ้าหากมีความร่วมมือและรับฟังความคิดเห็นจากท่านไป ส่วนถ้าหากเป็นแค่ที่ปรึกษาแต่ไม่รับตำแหน่งทางการเมือง จะไม่เกิดความขัดแย้งอะไรใช่หรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะรัฐบาลฟังเสียงของประชาชนกลุ่มต่างๆอยู่แล้ว นายทักษิณก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่ห่วงใยบ้านเมือง และสามารถให้ข้อคิดเห็นอะไรที่เป็นประโยชน์ได้ค่ะ